สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra Channel นะครับวันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่เรื่องผีๆนะครับ <laughs> ผีนะฮะเรื่องเดี่ยวไมโครโฟนสิบสองนะมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับผีนะฮะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปนี้มีการ spoil เดี่ยวสิบสองนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูนะฮะแล้วก็ข้าม spoil ไปก่อนได้นะครับเนื้อหานี้เป็นช่วงเกี่ยวที่พี่โน้ตนะครับเล่าเรื่องผีในบ้านให้ฟังนะครับ ไม่ใช่ริวจิตสัมผัสนะ ผมไม่ใช่นะฮะบางคนบอกว่าผมเสียงคล้ายๆริวจิตสัมผัส <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับโดยผีที่พี่โน้ตเล่ามาเนี่ยมันจะทุบเสียงปุ้งปุ้งนะพี่โน้ตทุบไมค์อยู่นานมากนะครับเวลาที่เขาจะนอนนะครับซึ่งพี่โน้ตก็บอกว่าต้องเชิญคนรู้จักที่มีจิตสัมผัสเข้ามานะครับเรื่องของรูปร่างผีเขาบอกว่าเหมือนกอลัมน์นะฮะแต่ว่าน่าเกลียดกว่านั้นอีกนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่ามันนั่งอยู่บนตู้ใช่ไหมแล้วก็เศร้าสร้อยนะฮะร้องไห้แม้ว่าจะย้ายนะฮะตู้เฟอร์นิเจอร์ออกไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังอยู่ตรงนั้นนะฮะนิมนต์พระมาก็แล้ว เขา <laughs> ก็ยังอยู่ตรงนั้นนะฮะตรงนี้ฮามากนะฮะคือชอบเสียงพี่โน้ตนะแล้วก็ให้พระมานอนด้วยครับนิมนต์พระมาสองท่านคืนที่พระมานอนเนี่ยก็ไม่ได้มีผีนะครับแต่ถ้าว่าเขาก็กลับมาอีกนะครับซึ่งคนรู้จักพี่โน้ตบอกว่าปัญญาของอสูรกายตัวเนี้ยต่ำเกินไปที่จะรับบุญกุศลได้เขาก็เลยไม่ออกไปนะครับเอาพระพุทธรูปมาวางไว้ก็เกิดฉับพลันรังสีขึ้นมาผีก็แสบตานะครับแล้วไอ้ผีเปรตตัวนี้มันก็กระเด็นไปอยู่ที่ลิฟต์ <laughs> นะครับแล้วพี่โน้ตก็เชิญหมอปาล์มจัดการไงนะฮะสำหรับเรื่องคร่าวๆประมาณนี้นะครับประเด็นตรงนี้ผมคงไม่สนใจนะฮะว่าผีมีจริงหรือไม่ <laughs> หรือว่าควรเชื่อไม่เชื่อนะครับแต่ผมจะโฟกัสตรงประเภทของผีที่พี่โน้ตพูดถึงนะครับเราก็ต้องใช้ <laughs> สัมภเวสีมือปราบสัมภเวสีจัดการนะครับจากข้อมูลที่พี่โน้ตเล่าเนี่ยผีตัวนี้นะฮะรูปร่างเหมือนกอลัมน์ <laughs> เขาบอกว่าเออน่ากลัวกว่านั้นเองนะครับคนรู้จักก็บอกว่าเป็นอสุรกายใช่ไหมครับทีนี้อสุรกายกับเปรตนะมันต่างกันยังไงนะฮะก่อนอื่นเราต้องมารู้จักอสุรกายกันก่อนนะครับคำว่าอสุรกายนะครับอสูรนะฮะมาถึงคำว่าอสูรก่อนอสูรก็คือเทวดาที่รบแพ้นะครับพวกเขาก็อยู่บนสวรรค์นะครับแต่ว่าโดนโยนมาจากเขาพระสุเมรุนะครับจากนั้นนะครับเทวดาที่รบแพ้ก็ถูกเรียกว่าอสูรนะครับโดยมีอสูรราชนามว่าท้าวเวสปจิตตินะครับเป็นหัวหน้าของอสูรนะฮะอสูรกายเนี่ยถ้าอยู่ในอบายภูมินะครับจริงๆแล้วก็เป็นสัตว์ประเภทเดียวกับเปรตนะฮะพระไตรปิฎกเนี่ยนะฮะเรื่องวิมานเปตกถานะครับระบุว่าเปรตเนี่ยก็ยังดีกว่าอสูรกายนะครับก็คือเปรตเปรตเนี่ยยังพอรับส่วนบุญจากโลกมนุษย์ได้นะฮะเมื่อเกิดการอนุโมทนาบุญเข้าเมื่อพ้นวิบากเขาก็จะรอดพ้นจากอัตภาพเปรตไปผุดไปเกิดที่ภพภูมิอื่นที่ดีกว่านี้นะครับอสูรกายเนี่ยจะไม่เหมือนเปรตก็คืออดอยากแล้วก็รับส่วนบุญไม่ได้เพราะว่าบาปหนาจัดนะครับแล้วมีทิฏฐิหนามากนะฮะ ในพระไตรปิฎกเล่าว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วนะครับมีมานพหนุ่มคนหนึ่งนามว่าอุตรมานพนะครับก็บรรลุธรรมเป็นโสดาบันนะฮะจากนั้นแม่ของมานพคนนี้ไม่เลื่อมใสในพุทธนะครับแล้วก็ต่อว่าด้วยว่าอะไรก็ตามที่ลูกชายเนี่ยให้กับสมณะนักบวชเนี่ยให้เป็นเลือดนะฮะในปรโลกนะฮะจากการปลักพ้อยของนางเนี่ยพอนางตายแล้วนะครับก่อนที่นางจะตายเนี่ยเคยถวายหางนกยูงหนึ่งกำมือนะครับแบบให้ส่งๆนะด้วยความตระหนี่จัดนะฮะ ด้วยจิตที่ตระหนี่จัดแถมยังเคยด่าสมณะนะครับ ก็ทำให้นางเนี่ยเกิดเป็นเปรตนะครับ แล้วแต่ว่ามีผมสวยนะฮะสีดำสนิท เพราะว่าอานิสงส์จากการถวายหางนกยูงแบบให้ส่งๆนะครับ ต้องเข้าใจกันก่อนว่านะฮะก็บุญกับบาปเนี่ยทำงานแยกกันนะฮะ <laughs> ก็เลยเป็นเปรตผมสวยนะฮะคือนางเนี่ยเมื่อจะดื่มน้ำนะครับ ก็กลายเป็นเลือดนะฮะสมพรปากเลือดนะนางเนี่ยก็กินน้ำไม่ได้นะครับก็หายไปสี่สิบห้าปี นางเนี่ยก็เร่ร่อนนะครับ ไปเจอกังขาเรวตะที่เป็นพระรูปหนึ่งนะนางเปรตคนนี้ก็เลยไปขอพระเถระนะครับ เพื่อจะดื่มน้ำพระกังขาเรวตะบอกว่าเออน้ำก็สะอาดดีนี่ทำไมต้องมาขอเราด้วยนะครับ นางก็บอกว่าถ้าตนดื่มน้ำจากที่ไหนน้ำก็จะกลายเป็นเลือดนะครับ เพราะวิบากกรรมที่ปากพร่อยของนางนะครับ พระเถระได้ฟังเรื่องทั้งหมดนะครับ ก็เลยถวายน้ำดื่มให้พระภิกษุสงฆ์นะครับ แล้วก็อุทิศให้นางเปรต พระเถระบิณฑบาตเนี่ยก็เอาของที่บิณฑบาตมาให้ภิกษุองค์อื่นให้เกิดบุญขึ้นมานะครับ หรือไม่ก็ทำหมอนนะฮะซักหมอนแล้วก็ถวายให้กับภิกษุสงฆ์นะครับ พระแม่นางเนี่ยได้อนุโมทนาบุญนะฮะ นางเปรตก็ได้พ้นจากความเป็นเปรตแล้วก็แสดงกายทิพย์นะฮะให้กับพระเถระในที่สุดนะครับเรื่องเล่าตรงนี้ก็บอกว่าไม่ควรตระหนี่และพูดจาแย่ๆกับสมณพราหมณ์นะฮะ แล้วเรื่องของอสุรกายนะครับ ก็มีในคัมภีร์พุทธศาสนาเช่นกันนะฮะ อสุรกายก็เป็นพวกกาลกันชิกะนะครับ ก็หิวน้ำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ คือพอลงน้ำแล้วเนี่ยนะฮะ น้ำจะขาดแล้วมีควันพุ่งขึ้นมาเหมือนไททันที่ร้อนๆนะฮะ น้ำเป็นไอหมด เมื่อมีพระภิกษุประมาณสามสิบรูปผ่านมาพอดีนะครับ ก็มาเจอกับอสุรกายตัวนี้ อสุรกายตัวนี้ตอบว่าเขาเป็นเปรตนะครับ แล้วก็อยากได้น้ำมาหยดที่ปากจากบาตรของพระ ก็คือให้พระเนี่ยตักน้ำมาผ่านบาตรนะครับ น้ำที่ผ่านบาตรมาเนี่ยเขาจะกินได้นะฮะ อสุรกายเนี่ยก็แสดงว่าก็เป็นเปรตชนิดหนึ่งนะฮะ จากคัมภีร์ตรงนี้ แต่ว่านะฮะ เนื่องจากกรรมของเขาหนักเกินไปนะครับ น้ำที่หยดเดียวมาจากบาตรสามสิบบาท ก็ไม่สามารถเข้าคอเปรตตัวนี้ได้นะฮะ เปรตอสุรกายนี่แหละครับ กรรมของเปรตตัวนี้นะฮะ หนามากก็เลยกลายเป็นอสุรกายนะครับ เป็นคลาสหนึ่งเออ อสุรกายเนี่ยเป็นคลาสหนึ่งของเปรตนะฮะ เลยไม่สามารถรับความกรุณาจากใครได้ ต้องทรมานในภพภูมินะฮะ หนึ่งพุทธทันดรบ้าง สองพุทธทันดรบ้างนะครับ พุทธทันดรคืออะไรนะฮะ พุทธทันดรคือช่วงเวลาที่ลอยต่อระหว่างพระพุทธเจ้าองค์นี้กับองค์นี้จะมาเกิดนะครับ ก็คือโคตรนานนะฮะ ดังนั้นผู้ที่มีจิตสัมผัสก็บอกพี่โน้ตว่าอสุรกายตัวนี้ปัญญาต่ำเนี่ยก็สมชื่อนะฮะ อสุรกายก็เป็นแบบนี้จริงๆนะ ไม่สามารถที่จะรับส่วนบุญที่พี่โน้ตนิมนต์พระมาได้นะครับ แล้วจริงๆแล้วเขาว่าสัมภเวสีก็คือผู้แสวงหาที่เกิดนะฮะ ว่าพวกเร่ร่อนนะฮะ ภพของเปรตเนี่ยก็อดอยาก <laughs> มีความสุขสบายใจใดนะฮะ เกิดเป็นแมวบ้านคนรวยสบายใจกว่าเลยนะฮะ ก็แมวอย่างน้อยก็ได้รับการประคบประหงมอย่างดีในบ้านคนรวยนะฮะ แต่เปรตนี้แบบเอออดอยากปากแห้งนะฮะ กินน้ำน้ำยังเป็นไอเลยนะฮะ อสุรกายเนี่ยคงจะมีกรรมผูกติดกับพี่โน้ตอย่างที่เขาบอกนะฮะ นอกจากเรื่องอสุรกายเนี่ยรับบุญไม่ได้แล้วนะครับ จริงๆแล้วเปรตมีอีกหลายชนิดนะครับ ส่วนมากก็จะรับบุญไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ก็ไม่ใช่ว่าทุกตัวเนี่ยจะรับบุญได้ พระไตรปิฎกบอกว่าเปรตที่รับส่วนบุญได้นะครับ ที่พระพุทธเจ้ารับรองนะครับ ก็มีชื่อว่าปรทัตตูปชีวิกเปรตเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นเปรตที่เกิดบริเวณบ้านนะฮะ มีความห่วงอะไร <laughs> ชื่อบาลีมันอ่านยากนิดนึงนะ เอาเป็นว่าเปรตคลาสนี้เนี่ยนะครับเท่านั้นนะฮะที่รับส่วนบุญได้นะฮะ คือเปรตที่เกิดบริเวณบ้านนั่นแหละครับ บรรดาเปรตทั้งหลายนะครับมี สิบสอง จำพวกบ้างนะฮะ สี่จำพวกบ้าง ยี่สิบเอ็ด จำพวกบ้างนะฮะ เปรตทั้งหมดนี้นะครับ มีโอกาสได้รับส่วนบุญทั้งนั้นนะฮะ ก็พวกปรทัตทูปชีวิกเปรต โอ้ อ่านยากนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเปรตพวกนี้เนี่ยไม่รู้นะฮะว่ามีคนส่งส่วนบุญมาให้นะฮะ เขาก็รับไม่ได้เหมือนกันนะฮะ คือไม่รู้ไง อ่ะบุญผ่านไปละคว้าไม่ทัน <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าพูดว่าสาธุสาธุทันนะฮะ ก็คือถ้าอนุโมทนาทัน เออ ซาบซึ้งนะฮะ ก็คือซึมเข้าจิตใจของเขาเนี่ย ก็จะพ้นอัตภาพเปรตนี้ไปนะฮะ ยกตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็คือเปรตที่มาขอส่วนบุญจากพระเจ้าพิมพิสารนะครับเวลาเปรตพวกนี้มาหาญาติพี่น้องนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเปรตพวกนี้เนี่ยระลึกไม่ได้นะครับ เพราะว่ากรรมของใครของมันนะฮะ แล้วเมื่อทำบุญแล้วอุทิศให้นะฮะ ต้องบอกเขาด้วยนะว่าเราอุทิศให้นะฮะ เปรตพวกนี้นะฮะถึงจะรับได้ก็บอกไปว่าเออขอมีความสุขกายสุขใจตามบทสวดของพุทธนะฮะ ได้ยินไปบ่อยตามงานบุญนะฮะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอะไรอย่างนี้นะครับ เมื่ออนุโมทนาเปรตพวกนี้ก็รับส่วนบุญไปนะ เขาถึงจะพ้นกรรมของเขานะครับ ส่วนเปรตชนิดอื่นรวมถึงอสุรกายเนี่ยไม่สามารถรับบุญได้นั่นเองนะครับ นะครับ เอาละครับ เรื่องราวของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องผีเปรตอยู่ในเดี่ยว สิบสอง นะครับ <laughs> ไม่นึกว่ามันจะมีประเด็นเล็กๆ ผมก็หยิบมาเล่าให้ฟังขำๆนะฮะส่วนตรงนี้ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ